มึงอยากเจอชุดไหนชุดปัจจุบันชุด
ชุด ชุดไหนก็ได้
<laughs>
แล้วแต่ที่ป่าถนัดเลย
เอาชุดที่กูเล่นประจำแล้วกัน
เออเอาเต็มที่เลยแล้วกัน
เต็มที่เลย
ถ้าเกิดจะมาถล่มกันขนาดนี้เราจะที่เลย
ก็กูยังไม่เคยเห็นทีมมึงไงกูก็ต้องจัดเต็มที่ไว้ก่อนตาแรกอ่ะ
ผมก็มันก็ชอบมันแจกการ์ดฟรีผมก็เปิดใส่ดูดิไอ้ดำนี่ใครก็ไม่รู้
ก็ทีมบาร์ซ่าไม่เหรอไอเนี่ย ไหนดูตัวทีมมึงหน่อยดิ เอเคมีอาซาบวก8ด้วย
เออ
เอ็มบัปเป้เว้ย โห เอ็มบัปเป้ปีหัวฟ้าด้วย
อะไร เกี่ยวอะไรอะไรมันเป้หัวฟ้า
แล้วมึงมีอาซาบวก8ได้ไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่มีไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้เวลแค่นี้มึงมีไม่ได้
เออโทษ
ไปขายไปขายเดี๋ยวกูไปรับซื้อ
ไม่เกี่ยวกับเวลหรอกครับผมพอดีเงินถึงครับ
นี่แซ่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเอากี่ลูกวะวันนี้
สวัสดีครับทุกท่านขอนำทุกท่านมาที่โรงแห่งความสุขในสนาม
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
โอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับ
เหย้าของทีมปีศาจแดง manchester united กันครับท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น
สวัสดีครับ
ครับมาอาร์เซนอลนะอยากเจอจังเลย
เหลือเกินนะครับ สอนวิทยาพร้อมด้วยผมสาธิตประกุลครับขอต้อนรับทุกท่าน
กับข้าวไหมครับกับข้าว
ไม่เอาครับกับข้าวอยากได้ไอ้
อาทิช
เฉาก๊วยชากังลาว
<laughs>
อันนี้เป็นโอกาสแล้วครับ
<laughs>
ไอ้รีบกากปิดมาทำไมวะ
จากการเปิดลูกนี้เข้ามา
มันน่าจะไม่อยู่ตั้งแต่แรกนะ
เตะเตะออกยังไงวะเตะออกเตะออก
มันเป็นเจ้าของเซิร์ฟมันเป็นเจ้าของเซิร์ฟ
เขาเลี้ยงบอลไปได้
เตะมันไม่ได้
เอาเย็ด
สวยครับ ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
ปั่นลูกนี้อุ้ยขนตุ่นลุกเลยดิไป
เขาก็ยิงเลยครับ ยิงลูกนี้ได้เฉียบขาดจริงๆครับแต่บอลมันหลุดออกนอกกรอบไปครับ
ไอ้ไปเงี้ยทำไมวะ
เออ โหลโหล
ฮัลโหลครับใครครับ
แอนไงมึงจำเสียงแอนไม่ได้เหรอ
โหล
จะไม่ได้วัน
โอ้
โอ้โหไอ้ควาย
สวัสดีครับพี่
เกลียนเลยโอ้ย
โอ้
ผมดูดิโอ้โหผมยังไม่เคยเล่นกับป๋าเลยให้เล่นเออเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอานอนแป๊บ
สร้างทีมหรือยัง
ไปไม่ได้นะครับ
จะเข้าอ่ะสร้างทีมหรือยัง
เฮ้ยพลังผม
ทำให้เสียบอลไป
ประตูผมเนี่ยพลัง48เองนะ
ฮะ มีเองด้วยนะ
โอ้ ใช่เดี๋ยวตัวตั้ง2,000อ่ะ
เจ็ดเคตัว2,000เลยเหรอ
คาวานี่
โอ้โห
ยิงก่อนเลยลูกนี้
ยิงจากวอลเล่ลูกนี้ครับ
กูตัว
เอ้ยลุงไปไหนอะลุงหายว่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนเดี๋ยวแท็กชื่อแกที่แท็กยังไงวะเนี่ย
ต้องแท็กในไลน์ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
แท็กในนี้แหละผมแท็กในนี้แหละเผื่อมันไปเด้งในไลน์
ได้เหรอมันคนละโปรแกรมกันนะ
ได้สิ นี่ไงแท็กอลิฟด้วยไอ้กาก
มันก็อยู่จะไปแท็กมันทำไม
เอาเผื่อมันไม่ได้อยู่ในที่แกเราต้องแท็กมันไอ้กากดีอะ
เบียด
<laughs>
เอ้ยบัง
<laughs>
เอาแล้วเบคแฮมได้บอลแล้วครับ จังหวะนี้
อะไรแบ็คแฮม
เฮ้ยมีเบคแฮมแล้วทีมพี่อะ
เวนรูนี่
โอ้
มาทิช
ตัวป่องแป้งแบ็คแฮมอ่ะ
มาแค่ 200 เลยแล้ว
อะไรคือตัวป่องแป้งวะ
เบคแฮม
โอ้ สู้อองลีผมไม่ได้หรอก
คาวานี่
โอ้แมนยูไม่มีคาวานี่
มีทำไมจะไม่มี
โอ้ขายทิ้งไปแล้ว
ยังอยู่มันแค่เจ็บเฉย
อืม แมนยูต้องมี
มีใคร
เวลเบก
สมัยไหนวะน่ะ สมัยที่ยังเป็น
โอ้เทพเพอร์ซิโอเวลเบกแก
สมัยยังเป็นเทพเจ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ที่มันบอกว่าจงศรัทธาในตัวเรา
ทำเล่นไปกูยังยิงไอ้ปลายไม่ได้เลย
โอ้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
ฝีมือแรงสูงโคตรโหดเลยเว้ย
อืม
นี่ไงดัก
ป่า ไปหาแกล้งไอ้ปลายเดี๋ยวปลายมันไปฟ้องเมียมันอีก
เบคแฮม
โอ้โหติด
ติดดิบล็อกไว้จะเห็นอยู่จะจ่าย
นี่ไงเบคแฮมดักได้ยังไงเล่า
ป๋า
ฮะ
ป๋าเลิกใช้โปรยังอ่ะ
ฟีฟ่ามีเหี้ยแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโปรตลอดเลยเราอ่ะ
โอ้อะไรวะ
โอ้โหใช้โปรตลอด
นั่นไง มีเล่นท่า
ใช้เกมอยู่แล้ว
โอ้โหดูทักษะของเขาครับ เริ่มตาเลยครับ
ของพวกเราอ่ะไม่ใช้โปรคือแปลก
เฮ้ยไอ้ปายไอ้ปายเฮ้ยไอ้ปายมันยิงทีเดียวเข้าเลยแม่ง
ปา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 
เนี่ยมัวจะคุยกับแอนเนี่ยไม่มีสมาธิเล่นเลย
นี่ไม่เกี่ยว
ได้ผมก็ฟังอยู่
ผมไม่ได้ไปพิมพ์ให้ป๋าอ่านนี่ผมพูดให้ป๋าฟังเนี่ย
เออมันเสียสมาธิไง
เดี๋ยวตามลุงก่อนลุงอยู่ไหนวะ
อุ้ยจาน เบียดกูกระเด็นเลย หัวเสียบอย่างเดียว เอ้ย เหยียบแม่ง
โอ้โห อย่างหยาบเลย เล่นอย่างหยาบเลย เสียบไม่หยุดเลยอะพี่แอน
เออ
เล่นอันตรายมากๆเลยนะครับเข้าปะทะจังหวะนี้ครับ
เออแอน
ครับ
แอนดูได้ป่ะเดี๋ยวเปิดไลฟ์ให้ดูเอาไหม
ดูยังไงอ่ะ
เดี๋ยว Discord เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดู
เฮ้ยเปิดนะเปิดนะเปิดนะ
แค่ไร้สาระอะดิ
เออ
เนี่ยกูดวลไก่ปลาอยู่มึงดูดิ
กระจอกทั้งคู่อะครับ
มึงตั้งทีมหรือยัง
เออ
ไม่ตั้ง
อะไรยิงอะไร
รู้ว่า รู้ว่ากระจอกทั้งคู่แค่นั้นพอ
เฮ้ยจานโอ้โห ไอ้ปลาย
พี่แอนทำอะไรพี่
เอา
ฮะ มาดู
ทำอะไรพี่
หมูกัดกัน
นะครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
มันดูหมูเหรอ
ในครึ่งหลัง
เออมาดูหมูกัดกันเนี่ยเห็นมีลงมาอะไรไม่
ไปไหนไปไหนเสียบนะ เสียบนะเสียบ
รู้นู่น
แล้วจะมาพิมพ์ไอลิฟ
เตะแม่ง
จะเสียการทรงตัว
แท็กไอกากแบบนี้ไม่ได้นะนั่นมันห้องบอทเพลงพิมพ์ห้องทั่วไปดิ
เฮ้ย
เออ
ห้องใหญ่เลยเขาจะได้รู้ว่ารีบกัด
มาทิช
ให้ห้องทั่วไปห้องบอทมันมีแต่
บุกเต็มกำลังหลุดแล้วไปมึงโดนแน่
รายชื่อบอท
จะผ่านไปได้
มึงโดนแน่
โอ้กูตัวนะป๋า
เซฟได้ไงวะ
จะมงมายิงกูตัวผม
อะไรยิงยิงหรือเยี่ยวอ่ะ
<laughs> เปิดมงเปิดมงลูกสูตรลูกสูตรเปิดมงให้ใครเนี้ย ชิบหาย
เฮ้ยผมดูมาผมยังไม่รู้เลยป๋าสีอะไร
สีขาวสีขาวสีขาว
โอ
ไอ้ป้ลายสีส้ม
ไอ้กะปายสู้เขาดิปายฮัลโหล้
โอ
เขาพาบอลเคลียร์ขึ้นมาแล้วก็เป็น
เขายิงผมไม่ได้
นี่ไง
โอกาสสำคัญแล้วครับ
นี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ย
นี่ไงตีเสมอแล้ว
โดดลูนี่นี่เองเหี้ยว่ายิงปั่นนี่วะ
ดูเขานี่มาขี่ <laughs> โอ้โห ตัวไม่คนละไซส์เลย
ไอ้เหี้ยตัวอย่างใหญ่มาขี่เขา
ไก่ไก่จิกกันเหรอเพื่อน
ฮะ
มาเหอะเชลซีหอยทะเลหอยกาบหอยแครง
ไก่จิกกันเหรอ
หมูกัดหมากัดกันหมูกัดกันน่ะแหละ
อะมาเหอะ นี่ไง
โอ้ต้องตะโกนกันสุดเสียงเลยนะครับยิงแบบนี้ครับโอ้โหซัดชนคานเข้าไปครับ
ไม่ถึง ยังไงดียังไงดียังไงดีเสียบนะเสียบ
ไปยิงเลยไปยิง
สั้นๆนะครับ
ไม่ยิงวะน่ะยิงได้เนี่ย
นี่ไงดักได้แล้วอ้าวเฮ้ยไม่เอาบอล <laughs> วิ่งเลยบอลไอ้สัตว์เอ้ย
ยิงอะไรครึ่งสนามนะครับ
เอดานาซา
ทำไรอาซาทำไรเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยสมชอบมาดิยิงดิโอ้โหเซ็ต
โอ้โห ยิงหรือเยี่ยว
โอ้โหไป
เยี่ยวกูยังแรงกว่านี้เลย โอ้จาน
เออ โอ้
เปิดลูกนี้มาได้
ถ้ายิง อย่างนี้ลูกชายพี่ยิงได้เลย
นี่
กูระยอมใจครับผม
โอ้จานต้องใบแดงแล้วใบเหลืองมันไม่ใช่
ตัดเกมตัดเกมตัดเกม โอ้โห จึง
ไปยิงลอดใต้กำแพงยิงลอดใต้กำแพงเอา
จึงเอาดิเอาดิกระโดดหลบให้ด้วย
และลูกนี้ยิงเลยครับ
อะไร บล็อก อะไรเฮ้ยเฮ้ยมันทะลุไปได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า
โอ้อะไรเนี่ย
นั่นยิงเหรอ
ส่งขึ้นหลังเลย
นั่นยิงเหรอ ถามจริง
ผมก็ไปเอากองหลังมายิง
มาแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโด
โด ส่งก่อนร้อยคีนครับมา ไปดูนี่
แล้วกองหน้าบ้าอะไรโดนใบเหลืองโอ้
ผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ
นี่มาติด
กองกาก
ครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
จึง
แต่คนกากเขาเล่นเกมพวกเนี้ย
ไอ้ไปไอ้ไปไอ้ไปลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย
นี่พี่แอนออนในไหนเนี่ยพี่
อย่านะเอาโกออกมาเป็นนะเว้ย
ในมือถือ
ฮะ
ในมือถือในมือถือ
บางก่อนบางก่อน
มาเลยครับ
เอสเอฟว่าพี่เอิร์ธ
คอมพังแล้ว
จะเปิดบอลเข้ามาในเขตโทษแล้วครับ
ยังไม่ได้ซ่อม
SF แบบไม่มีคนเล่นเหรอเอ้าเปิดมง
โอ้ย
ก็นี่ก็เล่นกันแม่งแค่เนี้ย
ออนไลน์ ไม่เอ๊ะ
ป่ามันเปิดไซส์อย่างนั้นยังไงวะป่า
มันเปิดมันไซส์ของมันเอง
กดเปิดธรรมดาเหรอ
บ้า
เออ
ป๋าป๋าเข้าโปรไงกด
ว่า
F12 อ่ะ
อายโปรอะไร
F12 F2 มาถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยว
ป๋าโอ้โห
นี่มั่ว ถ่ายรูปแล้วโดดพุ่งไปอะนะ
อินเสิร์ต กด insert
โอ้จังหวะนี้สุดยอดนะครับ เทคตัวขึ้นก่อนใครเลยครับ แล้วก็ทำได้ครับ
ก็ดี เนี่ยมองเห็นป่าเป็นตารางเนี่ยโอ้
อะไร
เนี่ยมีลูกศรชี้ตรงหัวปลายด้วยว่าปลายมันจะส่งไปตัวไหนเนี่ย
นี่ไง
เข้าไปสกัดหนักนะครับตัดของฝั่งตรงข้ามได้ดี
ใช่เหรอไปแล้วอุ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกเรเกเร
อะไร
จะเอามั่ง
ฟาวที่ไหนอะ
จะเอามั่งจะเอามั่ง
เฮ้ยป๋าเปลี่ยนแท็กติกแล้วเว้ย
ฮ่าฮ่าดักได้แล้ว
ครับตอนนี้พวกเขาพยายามเล่นเกมบุก
เคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน
นะครับ ต้องระวังการสวนกลับ
เตะขาเลยอย่าไปมุงเตะขาเอา
นี่ไง
อ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลย
เฮ้ยอะไรอะไรไปแทงแล้วแทงแล้วจึ๊บ
รู้ดิ
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
สไลด์
นี่ไงยิงด้วยซ้ายโอ้โห
เขาก็ยิงเลยครับ ความพยายามที่ดีแล้วนะครับมีโอกาสจะเป็นประตูแล้วครับแต่ไม่ได้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยคนโทรมาโอ้ใจเย็น นี่ดูโทรศัพท์แป๊บเดียวเอง
อะไรโดนโทรศัพท์อะไร
เอดิสันคาวานี่ครับพาบอลกระชากหนีตัวประกบไปแล้วครับ
อ่ะให้เบค
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
อุ้ย ลื่นลื่นลื่น นี่ไง โอ้โหแม่งล้มไปเลย นี่ไง ไม่ทันว่ะ
เอเดนฮาซาร์
ไปไหน เฮ้ยเอาไม่ฟาวเหรอก็เสียบต่อ
และช่วงนี้เคลียงเอ็มบัปเป้ครับพาบอลสลัดหนีตัวประกบไปแล้วครับ
ไปไหนไปไหนมึงจะไปไหน เฮ้ยมายังไงวะ เสียบพิษตัว
อืมเย็ดแม่ไม่เข้าไว้สัตว์
เฮ้ย ยากยากยากจะไมเคิลกูบวก7มันได้ไม่ได้ยิงกันเข้าได้ง่ายๆนะ
หม่งลุ้นประตูเลย
เอ้ยไม่ออกด้วยไม่ออกด้วยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เปิดโปรป๋าเปิดโปรพลังไม่หมด ป๋าเปิดโปรพลังไม่หมด
มันมีด้วยเหรอ
แพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถ
นี่
บอลไปได้ แล้วพวกเขาตัดบอลสวนกลับไปได้ดีมากครับ
เอาจนได้อะกู
เออ
มาจังหวะนี้หนักจริงๆครับ
อัดซะร่วงขาสนามเลยครับโอ้โห
แล้วไอ้ไก่นี้มันเล่นเกมอะไรเนี่ย
แย่นะครับเข้าปะทะ
เฮ้ย
โห
จังหวะนี้ครับ
โอ้โห
โอ้ยเฮีย
โดนฟาวแน่นอน
เกือบแล้วปลาย
สัตว์เอ้ย
ว่า
เกือบแล้ว
ตายแล้วด้วย
Apex Legends น่ะ
เฮ้ยเล่นเกมอะไรอ่ะ
Apex Legends
เหมือนก็โอเปกไหม
น่าจะคล้ายๆกับโอเน็ตมากกว่า
อื้อหือเย็ดแม่งเอ้ย
โอเปก
ไปเล่นไปเล่นกันที่อื่นป่ะ
ต้อง ต้องเล่นนอนนะแบบไม่สอบไม่ทันอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
ถูพื้นต่อดีกว่า
ป่าเล่นนานแล้วนี่ป่าเล่นนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ถูพื้นต่อเดี๋ยวถูพื้นถูพื้นอะไร
เอ้าถูพื้นที่ทำงานนะให้ผมไลฟ์ไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้
ไม่ต้องก็ได้
นี่แบ็คแฮม
เออ อย่าให้กูได้มีโอกาสยิงฟรีคิกนะมึงบอกเลยเข้าสุดลูก
อืมโอ้ยป่องแป้ง
แป๊บนึงป่าแป๊บนึงเราโปรเสียงฟีฟ่า
เอากูรอเนี่ยดอกบอลรอ
ดังที่ผาย มา
พร้อมยัง
เล่นคีย์บอร์ดเหรอป่า
เล่นจอย
ยังไม่พร้อมเลยป่าเอ้ยเอ๊ะ ดอกมันตัวไหนอะ
อะไร ไม่บอก
ลุดฟานิสเตรอย
เอา
ปาทริสเอฟลา
มึงใช้จอยหรือว่าใช้คีย์บอร์ดอ่ะ
โอเคเรามัน ใช้จอย
เออกูก็ใช้จอย ก็เหมือนกันแหละ
โอ้ย มีแต่พวกกากทั้งนั้นเลยใช้จอยเนี่ย
ทะลุครับไป
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮียตอบสนองดีจังวะ
เอ้ย ตีบเข่าแม่งเอ้ย
พักไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
เฮ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนเสียบนะเสียบนะ
บอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดี
แหลงป่าแหลงอะไรแล้วเนี่ย
น่าจะแหลงม่วงมั้ง ไม่แน่ใจว่ะไม่ม่วงก็เขียว
เขาโหดแล้วมั้งวะ ประมาณป่าเลยปะ
ฮะ
ประมาณป่าเลยปะเวลาสเต็ปเวลาเล่นอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
พี่
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
พี่ นี่เป็นไงเล่า
ฮะประมาณป่าเลยปะ
ไม่ไอ้
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลย
ผู้นั้นมันกระจอก ไม่มีใครเทียบฝีมือพี่ได้
ไม่เอาดีๆผมไม่เคยไปแรงม่วงอ่ะ
ก็
ยิงอย่างนี้เข้าไป
เออก็ประมาณนี้แหละก็พี่อยู่แรงม่วงไงมันก็
ประตูได้
ต้องฝีมือประมาณเดียวกันแหละมันถึงจะอยู่แรงเดียวกันได้
ยิงได้ทรงพลังจริงๆครับลูกนี้
เพอเจอร์ที่
เนาะ
คมกริบครับ
ไม่พี่อ่ะ
ความแม่นยำจริงๆครับเรียบเข้ามุมประตูเลย
เอาเหรอ
เบคแฮม
โหเล่นกับป่าได้ก็เล่นแรงม่วงได้สบายเลย
สโกลส์
จริงเปล่านี่พี่ไม่เอาจริงเลยเนี่ย
ฮะ หรอ
ก็ต้อง
นี่ผมมือเดียวเนี่ยป่า
<laughs>
ว่าความสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
เอ็ดเค นี่กูถอดจอยเล่นแล้วเนี่ย ถอดคีย์บอร์ดด้วย
เขาเล่นเฮียอะไรกันวะน่ะ
แล้วถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
แทงแล้วลูกนี้
โอ้โหไอ้เหี้ยหลุดเด็ดแม่
ลุดฟานิสรอย
ลุดปานิสเตอร์รออุ้ยเซฟได้เอ็ดเค
ต้องเป็นประตูครับ
เซฟดี้โกออกมาขนาดนี้
เหนียวว่ะเหนียวว่ะเหนียวอย่างนี้ต้องเปิดหม่งออนไลน์ ต้องเปิดหม่งออนไลน์ เฮ้ยเฮ้ย
แม่เล่นกูเจ็บเลย
อะไรอัดแม่งเลยอ้าวมันไม่อัดวะ
จินาบรี
ไอ้ อะไร อะไรไปเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เขาก็ยิงเลยครับ
แม่ปั่นได้ทุกตัวเลยปะเนี่ยป่าเนี่ย
<laughs>
กูอยู่กับทีมปีศาจด้วยครับเนี่ย
อุ้ย ทำไมไม่ฝ่าวะเอาจุดโทษซะหน่อย
ต่อไปนะครับจะเป็นลูกทุ่มครับ
ไม่ได้กดแชะไม่ได้กดแย่งกดเตะ
ยิงเลยละกันฉลับแหมรอดไป
ลูกนี้ได้เยี่ยม
เฮ้ย เฮ้ยโล่งโล่งโล่ง
และจังหวะนี้ยิงเลยครับ
เออใครอาตาเหรอ
อาซาอาซา
อาตาได้ข่าวว่าบวก8ไหมวะ
ฮะ
ใช่ไหม
ลาวอยู่เลยยิงลาวอยู่เลย
ลุดฟานิสเตรอย
มันอาตามันต้องเล่นปีกไว้เอามายืนหน้าเป้าได้ไง
ทำไมอ่ะผมไม่มีหน้าเป้าว่ะ
มันต้องเล่นปีกตำแหน่งมันอะ
ก็ผมไม่มีหน้าเป้าว่ะเอ้าเอ้าโหป๋า
โอ้ม
ลูกนี้ยิง
โธ่
เป็นไงเป็นไง
โธ่
เฉียบขาดเลยนะครับ
ชวนผมคุยอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
โอ้ตายแล้วต่างตั้งใจเล่นแล้วก็ต่างตึกตักตึกตักกับผมเนี่ย
อ้างอ่ะอ้างอ้างเออก็คุยด้วยกันสองคนเนี่ยเป็นไรอ่ะ
อย่างนี้เลย
อุตส่าห์จะ รู้ว่ายิงไม่ได้เลยอุตส่าห์จะยื้อให้มัน1-1ไว้ก่อน
เอดาน
<laughs>
ชินาบรี
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
เฮ้ยเออนี่เบคแฮมเป็นไงผลักอกให้รับด้วย
แล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ
อุ้ยได้อยู่เว้ย2-0เองเฮีย
ดูเวลาดิ
โอ้ ป่าเติมบ้างปะ
กูไม่ได้เติมแต่นานๆกูเล่นเอ้ยกูเล่นทุกวันกูเล่นออนทุกวันเก็บตังค์ทุกวันทุกวันมันก็ได้เองแล้วกิจกรรม
โอ้แต่ป่าเล่นมาตั้งแต่แรกแรกเลยเนาะ
รับของคุณของฟรีเยอะแยะ ฮะ
เนาะ ป่าเล่นมาตั้งแต่แรกเลยนี่หว่า
เออ นานๆที่จะเติมแบบกิจกรรมน่าเติมอย่างเบคอย่างไอ
ทีมผมมันอ่อนไหมเวลาป่าดูอย่างเงี้ย
เบคแฮมอย่างเงี้ย
มาป่า
ฮะ
มันอ่อนไหมเวลาป่าดูทีมผมเนี่ย
มันก็มีผลนะ มันมีผล
ไม่มันอ่อนไหมมันอ่อนไหม
อ่อนไหมเหรอเออกูว่ามึงยังจัดตัวแบบไม่ค่อยได้หรอไม่ค่อยแบบน่ะมึงยังเอาอาซาไปยืนหน้าเป้าอยู่เลย
ผมมันไม่เป็นนี่ว่าโอ้โหเจ็บเลยเอสเค
โอ้บอลมันพุ่งเหินข้ามคานไปอีกครับ
ไปอาซาออกเลยงั้นน่ะ บ่นดีนัก
ไม่ใช่มึงก็แค่ย้ายมันไปเล่นปีกเล่นอะไรอย่างนี้
ผมมีกาดาบี้อยู่ไง
แล้ว ไอทินาบี้กับอาซามตัวไหนดีกว่ามึงดูไม่ออกเลย
ฮาซามตัวเช่า
อ้าวเช่าก็รู้ว่าเช่า แล้วไงอ่ะเช่ามันก็ต้องยืนตำแหน่งมาที่มึงจะเอางั้นมึงถ้าเกิดมึงได้เช่าตัวเป็นประตูมามึงจะประตูมายืนหน้าไหมล่ะ
ชินาบรี
นี่ผมก็เอา
อ่ะมึงลองคิดดูดิ
ตัวนี้ดิ
ตัวไหน
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
โอ้โหขายาว
โอ้ยแม่งไม่วิ่งต่อวะลาอูน
สามตู
ไอ้เหี้ยเสือกทะลุอีก
ได้อย่างสุดยอดครับ
ไปแล้วพาวานี่ไปแล้วไปแล้วพาวานี่
น่าจะได้ และเขาก็ยิงเลยครับเป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆ
ตูม
ของพวกเขาแล้วครับ
เอาโกวิ่งออกมาแทบตาย
พ็อกบา
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ
พ็อกบา
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
ตูม จอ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 
ลูกนี้เป็นประตูครับ
เออแม่งลูกสูตรไอ้เหี้ยไม่ได้
นี่สุดเลยวะ
ไม่ชิงไงปั๊บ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 ไงมันหลุดมาแล้วไง เห็นเนาะ
อ๋อ
ผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถ
มาแล้ว
เปิดโมงออนไลน์เนี่ย
ที่จะ ไปได้ครับ
เอาใหม่
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
อุ้ยแน่นว่ะ
เฮ้ย
เกือบเสีย
เขาไม่แทง เขาไม่แทงมั่วหรอกโห ไงให้บอทกดดันด้วยไงล่ะ
ปั่นซะเลยแล้วกัน
โอ้โหยังสวยอ่ะ
สวยงามเลย
ใครวะ
แรดฟอร์ด
โอ้ โหฟอร์
มันมี skill ปั่นดีอยู่แล้ว
มันยิงได้ด้วยเหรอวะมุมเนี้ย
ได้
ผมมันเล่นได้นะผมจบสกอร์ไม่ค่อยเป็นหรอกป่าลองสังเกตเวลาเล่นกับผมอะ
ก็มึงก็ยิงกูไปแล้วลูกหนึ่งไง
ครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ
ไม้โหฟุกก็เปล่า
ลุ้นกันสนุกเหมือนเดิมครับ
นี่ไง โอ้ส่งเรียบร้อย
อุ้มโอ้โหบล็อกบาร์ไปไงมาคนเดียว
โอ้ต้องฝึกอีกเยอะเลยว่ะเฮีย
ก็บอกแล้วเปล่านะจุดโทษนะจุดโทษนะ
แย่มั่วทำไมอ่ะ
ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับ สามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว
อ้าวเฮ้ย อะไรอ่ะเอาล้ำหน้าเหรอ
อ้าวลูกนี้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับไปถึงยกธงแล้วครับ
ไม่ได้ดูเลย
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
เอ้า กำเจอเข้าเร็ว
โอ้จัดเอ้ยไม่ขึ้น
บัน
รับออกไปครับ แต่ตรงนี้เวอร์จิลฟานไดค์เข้าสกัดหนักเลยครับ
อุ้ย
จินาบรี
ไม่ทัน
ลาอุนกอนซาเลส
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
เฮ้ย หลบได้
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เฮ้
ยิงอย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
ยเป็นไง เร็วเหมือนกันเว้ย ลาอู
ว่า ไปแล้วก็ทำให้สถานการณ์ในเกม
อุ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอป๋า ป๋าเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอามาตัดเกมไงตัดเกม
นี่ปลายเองนะเนี่ย ปลายเองป๋า เราไม่แรงดิป๋าเอ้ย
จินาบรี
โอกาสลูกนี้
โอ้โหเรื่องตัดงี้เลยเหรอ
<laughs>
โอเคป๋าพอก่อนเราผมมาเล่นด้วยไหม
โอเค